สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกัน วันนี้น้องกันจะพาทุกท่านไปดูการดำเนินงานเกี่ยวกับกัญชาของพี่ๆสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเราไปดูโครงการของพี่ๆกันเลยค่ะ
โครงการรู้ไว้ใช้เป็น กัญชาทางการแพทย์ปลอดภัย โดยกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินการจัดโครงการขึ้นที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ภายในอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เครือข่ายประชาชน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์อย่างถูกต้องปลอดภัย และสามารถส่งต่อความรู้ความเข้าใจไปยังประชาชนภายในชุมชนได้ ในการดำเนินโครงการ มีการให้ความรู้เรื่องการใช้กัญชาทางการแพทย์อย่างถูกต้องและปลอดภัยแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ โดยการใช้โปสเตอร์ให้ความรู้ และหนังสือคู่มือแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์จากกัญชา ซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อหารายละเอียดการใช้กัญชาในทางการแพทย์อย่างปลอดภัย ประโยชน์ในการใช้กัญชารักษาโรค ให้ผู้อ่านได้ทราบว่า การใช้กัญชาทางการแพทย์นั้น เป็นการรักษาโรคแบบทางเลือก หรือเมื่อการรักษาตามมาตรฐานเดิมไม่ได้ผล มีการพิจารณาสั่งใช้ยาจากตำรับยาที่มีกัญชาปรุงผสม โดยแพทย์แผนปัจจุบัน ผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย หรือหมอพื้นบ้าน จากคลินิกกัญชาทางการแพทย์เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีข้อห้าม ข้อจำกัด และคำแนะนำ รวมถึงคลินิกกัญชาทางการแพทย์ภายในจังหวัดสระบุรี และนอกจากนี้ โครงการได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อมอบให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ซึ่งในการดำเนินโครงการ ประชาชนได้ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการ และได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในการใช้กัญชาทางการแพทย์นั้น สามารถเกิดได้ทั้งประโยชน์และโทษ หากประชาชนรู้ไว้ใช้เป็น ก็จะสามารถใช้กัญชาให้เกิดประโยชน์ในทางการแพทย์และมีความปลอดภัยได้
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับโครงการรู้ไว้ใช้เป็นกัญชาทางการแพทย์ปลอดภัย น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูตัวอย่างการดำเนินงานของคลินิกกัญชาทางการแพทย์กันดีกว่าค่ะ
คลินิกกัญชาทางการแพทย์ โรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดสระบุรี ได้รับการคัดเลือกจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ให้เป็นโรงพยาบาลเครือข่ายการแพทย์แผนไทย นำร่องคลินิกกัญชาทางการแพทย์
ที่ให้บริการตอนนี้มีอยู่2ตำรับครับ ก็คือมี1ตำรับสุขสายญาติสุขสายญาติเราก็จะจ่ายในคนไข้ที่ ทานเบื่ออาหารหรือไม่ก็นอนไม่หลับอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อีกตำรับหนึงก็เป็น ทำลายพระสุเมนเราก็จะจ่ายในกลุ่มอาการพวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรเงี้ยครับ
ขณะนี้ จังหวัดสระบุรี มีคลินิกกัญชาทางการแพทย์ทั้งหมด 4 แห่ง ได้แก่ 1. คลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนปัจจุบันและแผนไทย โรงพยาบาลสระบุรี 2. คลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน โรงพยาบาลพระพุทธบาท 3. คลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา และ 4. คลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลวิหารแดงค่ะ ซึ่งในอนาคตจะมีการขยายพื้นที่ให้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงคลินิกกัญชาทางการแพทย์ได้มากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ น้องกันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ